การรวมถึงประชาชนในพื้นที่ได้ตระหนักถึงการรักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย การรักษา 2566 เป็นลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
คณะครู นักเรียนโรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ หัวหน้าชุมชนในพื้นที่ นี้ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขัน การวิ่งในเส้นทางตามภูมิประเทศ และการวิ่งมินิมาราธอนประจำปี 2566 ในวันนี้ และการกีฬาแห่งประเทศไทย ที่ได้จัดกิจกรรมนี้ และขอขอบคุณส่วนราชการรวมทั้งพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่ที่ร่วม กันในกิจกรรมครั้งนี้
อีกโลเดียวโลเดียว
แบบนี้ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่ต้องทำความรู้แล้ว มันต้องอัดเต็มที่แล้วโลเดียวน่ะ
ทำเพื่อพี่เพื่อน้องหน่อย
ขอบครับขอบครับ ยอดเลยลงทุนมากเลย
หัวขบวนคนแรก
ผ่านซ้ายขวาไปเลย ผ่านจุดวิ่งผ่านซ้ายขวาเลย
ครับผ่านจุดที่15ประมาณ7-8กำมือครับประมาณ7-8กำมือครับ
ระยะบันทึกภาพครับครับ1 2 3ครับ สักครู่ครับบันทึกภาพครับ2 3ครับ ครับเรียบร้อยครับ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ1 2 3ครับ
แล้วต่อไป
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสีเหลาทับทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด